สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเพจลูน่าทาโร่ทุกท่านด้วยนะคะ มาแล้วนะคะ เรื่องราวอัปเดตนะคะ ดวงรายสัปดาห์ของคนทั้ง 7 วันนะคะ ระหว่างวันที่ 5 ถึง 11 นะคะ เดือนมิถุนายนนะคะ 2560 นะคะ สวัสดีกับเพจชาวเพจ ลูน่าทาโร่ทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดี ชาวช่องของ YouTube Channel ของช่องลูน่าทาโร่ด้วยนะคะ แล้วก็ช่องทางใหม่นะคะ Twitter นะคะ @Lunatarot นะคะ 88 นะคะ แล้วก็ช่องทางอีกหนึ่งช่องทางนึงที่จะไว้ดูดวงไลฟ์สดๆกันนะคะ อย่าลืมไปติดตามกันนะคะ เกือบทุกๆวันเลยนะคะ ช่องทางของ VOOV นะคะ VOOV ค่ะ ไปติดตามกันได้นะคะ ชื่อช่องว่าลูน่าทาโร่นะคะ หรือพิมพ์ว่าดูดวงกับลูน่าทาโร่ก็ขึ้นเช่นกันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยเนาะไม่ให้เสียเวลานะคะ กับดวงของคนวันอาทิตย์นั่นเองค่ะ ว่าสัปดาห์นี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ดวงวันอาทิตย์คนวันอาทิตย์นะคะ มีเรื่องนะคะ เหมือนติดขัดอะไรบางอย่างในสัปดาห์นี้นะ หรือมีโปรเจกต์หรือมีอะไรนะคะ ที่เขาจะเบรกให้คุณทำ ไม่ให้ทำนะคะ หรืองานที่ทำแล้วไม่ผ่านนะคะ ในเรื่องนี้นะคะ จะเด่นมากในสัปดาห์นี้นะคะ หรือนะสัมพันธภาพนะคะ ความที่คลุมเครือนะคะ การที่สัมพันธภาพหรืออะไรบางอย่างที่มันคลุมเครือนะคะ มันเลยทำให้บางอย่างอะค่ะ มันต้องหยุดชะงักไปนะคะ หรือว่าจบหรือยุตินะคะ ก็ลองดูนะคะ ในเรื่องของผู้ใหญ่ญาติผู้ใหญ่นะคะคุณอาจจะต้องดูแลท่านหน่อยนะ เป็นพิเศษในสัปดาห์นี้เลยนะคะ เพราะว่าญาติผู้ใหญ่คงจะคิดถึงท่านนะหรือคิดถึงคุณนั่นเองนะคะ หรือท่านอาจจะป่วยอ่อนแอนิดนึงนะ คุณต้องดูแลเขาเป็นพิเศษหน่อยละกันในสัปดาห์นี้นะคะ คนมิตรโสดนะ ยังรู้สึกว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ยังแบบคบได้แต่ยังไม่มีความสัมพันธ์ที่จะขึ้นมาชัดเจนว่าคุณเป็นอะไรในฐานะอะไรเนาะ ในส่วนของคนโสดเองระวังเรื่องการกระทบกระทั่งหรือมีการมีปากเสียงนะคะ ในเรื่องของการทำงานนะคะ ยังถ้าเสนออะไรไปในโปรเจกต์ในช่วงนี้จะยังไม่ผ่านนะคะ ยังไงดูไพ่สรุปกันนะคะ ไพ่สรุปคนวันอาทิตย์เลยนะ ได้ไพ่ The Justice นะ หมายความว่าไงคะ หมายความว่าอาจจะเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่มันไม่ผ่านหรือว่าสิ่งที่คลุมเครือนะคะ สองแง่สองง่ามอยู่ตรงนี้นะ นั่นเองนะ เขาบอกว่าให้คุณนะคะ ใช้ตาชั่งนะของคุณนะ หมายถึงการตัดสินใจนะคะ สติของคุณนะคะ ชั่งน้ำหนักนะคะ จิตใจ ชั่งน้ำหนักของเหตุผลนะ สติปัญญานะคะ ให้ดีนะคะ แล้วคุณมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจหรืออาจจะมีเรื่องนะ อย่างที่บอกนะ มีเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง เอกสารสัญญาขึ้นลงขึ้นศาลนะ ยังไงรบกวนให้คุณอ่านและตรวจสอบดีๆนะคะระมัดระวังหน่อยนึงนะ เนี่ยอาจจะมีเรื่องปัญหาเกี่ยวกับความสมดุลในร่างกายไม่โอเค ไม่ balance อาจจะมีเรื่องของโรคของความดันเข้ามาก็ได้นะทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยต้องมีคนดูแลรู้สึกไม่ค่อยโอเคในช่วงสัปดาห์นี้เท่าไหร่นะคะ คุณวันอาทิตย์นะคะ ยังไงก็ขอให้ ผ่านไปได้ด้วยสติและปัญญานะคะยังไงไพ่ Justice เข้ามานะบอกว่าให้คุณตัดสินใจนะคะให้คุณใช้ ความรู้สึกหรือใช้สติปัญญาของคุณนะคะที่คุณมีนะตัดสินใจแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะขอให้ผ่านไปได้นะคะชาววันอาทิตย์ ต่อไปนะชาววันจันทร์นะคะจะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับคุณนะคะ ในสัปดาห์นี้ชาววันจันทร์นะรบกวนดูเรื่องอารมณ์ของคุณนิดนึงนะคะอารมณ์ของคุณในบางเรื่องคุณรู้สึกว่าจะหงุดหงิดเกินไปนะคะไม่ค่อย balance เลยนะบางเรื่องคุณก็รู้สึกว่ามันเหมือนรออะไรบางอย่างรอข่าวหรือรออะไรบางอย่างอยู่นะคะอาจจะเป็นเรื่องงานนะคะคุณอาจจะไปสมัครงานไว้หรือว่าคนที่เรียนอยู่ก็อาจจะรอเรื่องเรียนนะคะว่าผลจะออกมายังไงนะคะเขาบอกว่าอย่าเพิ่งใจร้อนนะอย่าเพิ่งไปทำอะไรบูวามนะคะบุ่มบ่ามนะคะเพราะว่าผลเสียที่ตามมามันมีนะคะ เขาบอกว่ารอไปก่อนนะอย่าพึ่งนะคะยังไง รถไฟที่ชานชาลายังไงก็ต้องมาค่ะถ้าคุณซื้อตั๋วแล้วนะคะ นะประมาณนี้นะคะสำหรับคนโสดเองนะคะ มีโอกาสที่จะได้พบเจอนะคะคู่แต่ยังไม่เหมือนว่าจะเป็นคู่ที่ดีเท่าไหร่แต่ได้คุยกันนะได้รู้จักกันนะคะถือว่าคุยกันไปก่อนสำหรับ คนมีคู่เองนะคะเป็นช่วงของการที่ไม่ค่อยได้เจอกันนะคะแนะนำให้ไปเจอแนะนำเดินทางนะหรือว่าเจอกันบ้างก็ดีนะอะไรเงี้ยหรือว่าอารมณ์อะใจร้อนนะคะร้อนตามสภาพอากาศเลยช่วงนี้ของคนวันจันทร์นะจะรู้สึกว่าแบบ อารมณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตามจริงๆเลยอะไรเงี้ยหรือมีงานกระทันหันเข้ามานะคะคุณคะคุณวันจันทร์นะคะก็ยังไงก็ลองสังเกตตัวเองหน่อยละกันในสัปดาห์นี้นะคะอย่าใจร้อนนะไพ่ขึ้นมานะคะไพ่สรุปขึ้นมาเป็น8ดาบนะคะ หมายถึงว่าอะไรหมายถึงว่าเนี่ยคุณถ้าคุณเป็นคนใจร้อนหรือคุณเป็นคนหงุดหงิดง่ายนะคะจะส่งผลต่อปัญหาที่เข้ามาในตอนนี้คุณรู้สึกคุณมืดแปดด้านอาจจะเป็นเพราะว่าเนี่ยปัญหาที่คุณเข้ามาก็ได้นะรู้สึกว่าทำให้คุณมืดแปดด้านพอคุณรู้สึกว่าแก้ปัญหาไม่ได้คุณเลยหงุดหงิดและใจร้อนนะคะยังไงขอให้ใช้สตินะรอนะคะคุณขาเขาไพ่ขึ้นเนาะว่าให้รอนะคะแล้วยังไงนะคะสัปดาห์หน้าเรามาดูดวงกันใหม่แล้วอาจจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นก็ได้เพราะว่า ไพ่ของคนที่กำลังนั่งรอรถนะคะแสดงว่าเขาอะรอเขามีจุดมุ่งหมายแล้วแต่แค่ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาเท่านั้นเองนะคุณวันจันทร์ ต่อไปนะคะคุณวันอังคาร นะคะ คุณวันอังคารนะคะอุ้ยโดดเด่นมากเรื่องของการค้าขายนะคะการสัมพันธภาพนะคะ การค้าขายนะคะถ้าคุณทำงานเป็นแนวค้าขายหรือบริการจะดีมากจะ work มากรุ่งมากนะคะในเรื่องของถ้าคนที่รอเงินตกเบิกหรือเงินก้อนนะคะหรือว่าจะขอเงินเพื่อจะทำธุรกิจอะไรอย่างนี้นะคะจะมีการเซ็นอนุมัติให้คุณได้นะคะผ่านนะคะในเรื่องของคนที่ทำงานราชการนะคะเป็นเรื่องของการที่คุณจะรอนะคะรอโอกาสหรือรอข่าวดีที่กำลังจะมาถึงหาคุณนะคะก็ถือว่าได้รับข่าวนะคะแล้วก็จะ โอเคค่ะสำหรับคนที่มีคู่นะตอนนี้คู่ก็โอเคค่ะไม่มีปัญหาอะไรนะเหมือนแบบอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ คอยดูแลทุกสุขให้กันและกันนะ เป็นเพื่อนกันแล้วก็พยายามที่จะดูแลกันนะคะในคนโสดเองนะมีคนเข้ามาหาคุณมากมายเลยนะคะ เหมือนจะมายื่นข้อเสนอดีๆให้คุณด้วยสินะอยู่ที่คุณแล้วกันนะคะว่าคุณจะเลือกอะไรนะเรื่องแบบไหนเลือกที่ถูกใจตัวเองนะคะว่าคุณเองก็เป็นคนฉลาดที่ในฉลาดในการเลือกแล้วกันนะขอให้โชคดีนะไพ่สรุปคุณได้9เหรียญนะคะหมายความว่าไงคะมาเสริมทับกับตรงนี้ละกันนะว่าคุณช่วงนี้นะคะโชคมีนะคะมีโชคลาภนะคะโดยเฉพาะการทำงานนะจะมีโชคอย่างยิ่งเลยนะคะคือยิ่งทำงานนะคะยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงแบบโอกาสของการตักตวงเลยแหละยิ่งโอกาสมาแล้วนะคะลูน่าแนะนำเลยว่าตักตวงให้ได้มากที่สุดเลยค่ะเงินทองกำลังเข้ามานะคะหลั่งไหลเข้ามาในตัวคุณเข้ามาใน ธุรกิจการงานของคุณนะคะขอให้โชคดีเฮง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 นะคะชนคนวันอังคารต่อไปคนที่วันพุธกลางวันค่ะวันพุธกลางวันจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะอุ้ยขอโทษทีนะวันพุธกลางวันมีโชคเช่นกันนะคะวันพุธกลางวันมีคนหยิบยื่นข้อเสนอดีๆนะคะหรือโอกาสนะคะเข้ามาให้คุณนะคะตอนนี้คุณรู้สึกว่ายังรู้สึกว่าเหมือนงงงงวยๆนะรู้สึกว่าจะไปทางไหนดีบอกไม่ถูกนะแต่อย่าเพิ่งหลงทางนะคะเดี๋ยวคนจะมีคนเข้ามานำแสงสว่างให้คุณเองนะแล้วจะยื่นโอกาสดีๆนะคะทั้งในเรื่องของการงานและก็เรื่องของเงินทองนะคะหรือถ้าเป็นเรื่องของสัมพันธภาพของความสัมพันธ์ความรักละกันนะก็ ความรักของคนมีคู่อยู่ในช่วงของการที่ศึกษานิสัยกันไปนะคะ แล้วก็พยายามที่จะป้อนสิ่งดีๆให้แก่กันและกันเนาะเหมือนเติมน้ำให้กันเติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะเป็นช่วงที่ดีมากแต่สำหรับคนโสดนะคะยังรู้สึกว่าเลือกไม่ได้นะคะ นะคะยังแบบว่าคนนั้นก็น่าคบคนนี้ก็ดูดีอะไรยังเลือกไม่ได้นะ ยังไงก็ เอาที่คุณถูกใจละกัน ถ้าตอนนี้ยังไม่ได้ก็ดูกันไปก่อน คุยกันไปก่อน ดูไพ่สรุปกันดีกว่านะคะ ได้ King of Wands นะ หมายความว่าไงเรื่องเขาเสริมทัพเรื่องการงานของคุณนั่นเองนะคะ เขาบอกว่างานนะที่คุณจะได้รับนะคะ มอบหมายนะถือว่าดีมากเลยโดยเฉพาะ เพศชายนะคะ ผู้ชายเพศชายสูงอายุกว่าคุณนะคะ เขาจะแนะนำโอกาสดีๆมาให้คุณนะคะนะ King ได้ King of Wands นะคะ เขาจะนำโอกาสดีๆมาให้คุณนะคะ หรือคนที่ทำงานอยู่แล้วนะคะ อาจจะได้ทำงานนอกสถานที่เพิ่มนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วกันคุณ เพราะว่าจะได้เงินเพิ่มขึ้นนะคะ อาจจะออกไปข้างนอกลำบากหน่อยนะคะ เอาไปตากแดดตากลมหน่อยนะ แต่ได้เงินเพิ่มขึ้น หรือว่าอาจจะได้เงินแบบเขาเรียกว่าอะไร ออกไปนอกสถานที่แต่ได้เงินมากขึ้นนะ แต่อยู่ในห้องแอร์ได้เงินเท่าเดิมนะคะ ก็เลือกเอาละกันเนาะ อยากขอให้โชคดีนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นชาววัน พุธกลางคืนค่ะ นะพุธกลางคืนจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เรื่องของโอกาสค่ะ คุณขาพุธกลางคืนนะคะ วันพุธกลางคืนก็มีโชคเหมือนกันแต่ไม่มากเท่าพุธกลางวันเนาะ คือมีโอกาสเข้ามาในเรื่องของเรื่องเงินนะคะ หรือมีโชคนิดนึงนะ แต่ไม่มากนะคะ แต่ว่าเด่นตรงนี้มากกว่านะคะ เด่นเรื่องผู้ใหญ่นะ ญาติผู้ใหญ่นะคะ คิดถึงคุณอีกแล้วเช่นเคย คุณถ้าคุณอยู่ไกลกันก็ติดต่อกันบ้างนะคะ หรือนะคะ เรื่องสัมพันธภาพนะคะ กับคนรักนะคะ ถ้าคุณไม่ได้อยู่ใกล้กันก็ติดต่อกันนะ คุยกันนะ ใช้เทคโนโลยีสื่อสารนะคะ คุยกันบ้างนะคะเหมือนเขาคิดถึงคุณนะคะคุณก็เหมือนจะยุ่งเนาะอาจจะยุ่งเรื่องเงินหรือเรื่องงานนะทำให้รู้สึกว่าไม่ได้ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่นะคะเป็นเรื่องของคนแล้วก็เรื่องของความคิดของคุณเองด้วยนะคะคุณรู้สึกว่าช่วงนี้ในสัปดาห์นี้ของคุณมีความคิดที่เครียดนะคะเครียดแล้วไม่ปลดล็อกความคิดของตัวเองเลยไม่สามารถที่ทำให้หาไอเดียใหม่ๆหา solution ใหม่ๆให้กับชีวิตไม่ได้นะคะยังไงนะคะขอให้ฟ้าหลังฝนเนาะยังไงขอให้มันมีโอกาสเข้ามาเดี๋ยวก็มีค่ะโอกาสของคุณนะคะฟ้าหลังฝนมีย่อมสวยงามเสมอนะคะโอกาสแล้วก็เรื่องเงินมีนะคะมีเข้ามาอาจจะได้ไม่ครบนะคะถ้าคุณรอเงินตกเบิกหรือว่าเงินก้อนที่คุณรออยู่นะคะ ได้รับนะคะแต่อาจจะได้ไม่เต็มจำนวนนั่นเองนะคะคุณพุธกลางคืนนะคะเราดูไพ่สรุปกันดีกว่านะ ไพ่สรุปคุณได้ Ten of Cups นะคะ10ถ้วยนะคะเขาพูดถึงความสัมพันธภาพจริงๆด้วยนะคะเขาพูดมาเสริมเรื่องตรงนี้นั่นเองนะคะสำหรับคนที่ มีคู่แล้วนะคะกลับไปหาครอบครัวบ้างก็ดีนะคะสำหรับคนที่ยังไม่มีคู่เองนะคะเทคโนโลยีช่วยได้นะคะอย่างที่บอกนะคะตอนนี้นะคะโซเชียลมีเดียนะคะ มันเป็นเรื่องที่มีอิทธิพลสำหรับคนปัจจุบันแล้วเนาะเขาบอกว่าโซเชียลมีเดียช่วยได้นะคะถ้าคุณต้องการอยากจะพบเจอใครหรืออะไรใหม่ๆเปิดโลกใหม่นะคะมันไม่อยู่ไกลตัวคุณเลยนะคะหรือตอนนี้คุณรู้สึกว่ายังอยากอยู่กับครอบครัวอยู่หรือเปล่านะแต่เขาบอกว่านะคะวันพุธกลางคืนยังไงรบกวนให้เขาบอกว่าให้ปลดล็อกความคิดของคุณก่อนนะถ้าคุณยังปลดล็อกความคิดคุณไม่ได้ในสัปดาห์นี้นะคะคุณก็ยังจะเหมือนแบบ ยังย่ำอยู่กับที่นะเนี่ยดูสิโอกาสมาน้อยเลยอะ่ะคือเหมือนโอกาสจะมาดูพระจันทร์สิคะเขาไม่เต็มดวงนะหมายถึงว่าไงเหมือนจะมาเต็มดวงให้คุณเห็นแสงสว่างแต่มีเมฆบังหมายถึงความคิดของคุณนั่นเองนะคะถ้าคุณตีกรอบให้ตัวเองนะคะคุณก็จะไปไหนไม่ได้นะคะยังไงนะปลดล็อกความคิดนะทลายกรอบที่คุณสร้างขึ้นแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะสู้ๆค่ะคุณวันพุธกลางคืน ต่อไปคุณวันพฤหัสค่ะ ทีมวันพฤหัสนะคะจะเป็นยังไงอุ้ยวันพฤหัสนะคะมีโชคก้อนใหญ่เข้ามานะคะขอให้โชคดีค่ะคุณขาอาจจะเป็นโชคที่เกิดจากที่คุณนะคะบำเพ็ญหรือทำมาหมายถึงว่าอาจจะเรื่องเงินเรื่องงานนั่นเองนะเรื่องงานของคุณที่คุณทำมาสั่งสมมาทำให้คุณได้รับเงินก้อนหรือเป็นโชคที่มีคนหยิบยื่นมาให้หรือโอกาสดีๆนะในสัปดาห์นี้นะคะจะมีเข้ามานะคะอาจจะเป็นจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งที่คุณศรัทธานะเนี่ยนะคะไกลๆเห็นไหมเอ่ยนะเห็นพระนะคะสิ่งที่คุณศรัทธานะคะคุณขออะไรไว้นะคะตอนนี้คุณได้รับแล้วนะคะในสัปดาห์นี้เขาจะให้คุณนะคะมีระวังเรื่องเดียวนะคะคือเรื่องของจิตใจความเครียดของคุณนะคะอย่าไปเครียดมากจนต้องไปหาทางออกหรือวิธีอื่นๆนะมันไม่ดีต่อสุขภาพนะคะหรือระวังเรื่องสุขภาพของคุณนะอาจจะแบบเขาเรียกว่าทุกขลาภเนาะคุณเนาะคือ อาจจะแบบ ไม่สบายอะแต่ได้เงินอะอะไรเงี้ยจะถือว่าเรื่องเป็นเรื่องดีไหม <laughs> เอาไว้ว่าเรื่องคนโสดก่อนนะดูเรื่องสัมพันธภาพกันนะคะเรื่องคนโสดนะคะเป็นช่วงของการที่คุณรู้สึกว่า ตอนนี้อยู่คนเดียวโอเคกว่านะรู้สึกว่าคุณยังไม่อยากจะลงหลักปักฐานกับใครนะคะคุณรู้สึกเหมือนแบบ อยากอยู่เงียบๆไปก่อนนะคะในส่วนของคนมีคู่เองนะถ้ามีเรื่องปัญหาอะไรกันนะคะให้คุณแบบใช้สติแล้วก็ความเงียบ ใช้ความเงียบนะหมายถึงว่าไม่ใช่ให้มาแบบโวยวายกันอะไรอย่างนี้นะคะเขาบอกว่าสัปดาห์นี้คุณเงียบก่อนนะอย่าเพิ่งทำอะไรนะคะเงียบไปก่อนแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นเองนะคะอย่านะคะอย่าใช้อารมณ์เด็ดขาดนะคะเพราะไม่งั้นปัญหาบานปลายนะ เรามาดูไพ่สรุปกันดีกว่าค่ะไพ่สรุปคุณได้ The Lover นะคะคนมีคู่นะคะมีคนเข้ามานะ ไม่ใช่คนมีคู่สิคนโสดขอโทษทีค่ะคนโสดนะมีคนเข้ามาสนใจคุณหรือคนกำลังสนใจใครสักคนหนึ่งนะ แต่มันอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะมันเป็นช่วงที่เหมือนคุณรู้สึกว่าจะชอบเขามากกว่านะเขาอาจจะมีคู่อยู่แล้วก็ได้นะคะยังไงขอให้ตรวจดูให้ดีๆก่อนจะคบใครนะคะเพราะว่าเหมือนอันเนี้ยมันจะเหมือนว่าคุณจะหลงรักเขามากมากจนไม่คิดถึงเรื่องอะไรเลยอะค่ะคนพวันพฤหัสนะคะยังไงขอใช้สตินะใช้สมาธินะคะใช้ปัญญานะคะสติมาปัญญาเกิดนะทุกอย่างจะกระจ่างนะคะเพราะยังไงสัปดาห์นี้คุณมีโชคนะคะขอให้โชคดีค่ะ ต่อไป คุณวันศุกร์ค่ะ คุณวันศุกร์เป็นอย่างไรบ้างนะคะอุ้ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามานะ บอกคุณนะคะบอกว่าคุณบอกว่ายังไงคะ ในเรื่องของการงานโอเคมากนะคะถ้าคุณกำลังส่งโปรเจกต์ไปแล้วให้ค่ะให้เขาตรวจนะคะหรือทำงานอยู่แล้วผู้ใหญ่เข้ามาจะเข้ามาดูแลคุณเป็นพิเศษหรือเข้ามาชี้แนะแนะนำนะเข้ามาช่วยนะคะเข้ามาผู้ใหญ่จะเข้ามาช่วยนะคะหรือสิ่งที่คุณศรัทธาอยู่นะคะถามว่ามีโชคได้ไหมวันศุกร์มีโชคได้นะคะมีโชคนะคะเพราะว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาดูแลปกป้องคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นยังไงไม่เกิดอะไรขึ้นกับคุณนะไม่ว่าภัยอันตรายใดๆนะคะถือว่าโอเคมากนะคุณมีคนมีเขาเรียกอะไรมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแล้วกันล่ะวันศุกร์เนาะ แต่ในเรื่องสัมพันธภาพนี่สิถ้าคนโสดโอเคเป็นช่วงของการดูกันอยู่ consult กันอยู่รู้จักกันอยู่แต่ของคนมีคู่นะถ้าคนที่ไม่ได้มีอะไรกันไม่ได้มีปัญหาอะไรกันก็คืออาจจะได้เจอกับเพื่อนเก่าแฟนเก่าเท่านั้นเองนะคะแต่สำหรับคนที่ ระหองระแหงกันอยู่อ่ะคือเป็นช่วงที่เหมือน บางอย่างเขาจะบอกคุณนะคะเหมือนเป็นพายกระซิบมาบอกคุณว่า คนที่คุณคบอยู่อ่ะคือเขาจะบอกว่าถ้ามันใช่คือใช่ถ้าไม่ใช่คุณควรจะปล่อยเพราะว่าเขาเองรู้สึกว่ามีอีกคนที่คุยอยู่เหมือนกันนะเรามาดูไพ่สรุปดีกว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือคุณจะแก้ไขอย่างไรนะคะ ได้เดอะซันนะคะเขาบอกว่าไงอะเขาบอกว่า เป็นไพ่ที่ดีจ้ะแต่มันขึ้นในตำแหน่งแบบถ้าเป็นเรื่องของคู่ไม่ค่อยดีนะไม่ค่อยดีในนี้หมายความว่าไงของคนที่มีคู่นะคะถ้าคนมีคู่ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับเรื่องมือที่3ก็คือว่าถ้าอยากได้น้องอยากได้บุตรนะคะจะมีนะแต่สำหรับคนที่ยังไม่อยากนะคะป้องกันนะคะไม่งั้นเดี๋ยวคุณอาจจะมีน้องก่อนกำหนดก่อนวัยก็ได้นะลูน่าเป็นห่วงนะคะนะอย่างที่บอกกันไหมหาหมอนะคะพูดคุยกันบอกหมอแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรดีอะ บอกหมอว่ามีวิธีการป้องกันหรือยังไงบ้างแต่ถ้าคนที่อยากจะมีแล้วนะคะปรึกษาแพทย์ได้เลยค่ะคุณมีแน่นอนนะคะมีน้องนะได้รับข่าวดีนะคะเรื่องงานก็เช่นกันนะคะมีทั้งไพ่ เทวนางฟ้าคุ้มครองนะแล้วก็ไพ่เดอะซันเข้ามาถือว่างานคุณปังชั่วดวงคุณดีนะคะคนวันศุกร์แต่เสียอย่างเดียวนะคะระวังเรื่องสัมพันธภาพนะเพราะว่า ถ้าเรื่องอะไรนะที่ปิดกันไว้อยู่อะแล้วเขาเรียกว่าอะไรดีอะปิดกันไว้อยู่แต่ปิดไม่มันความลับมันไม่มีในโลกอะค่ะเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่านะว่าความลับมันไม่มีในโลกนะคะยังไงวันหนึ่งมันโป๊ะแตกขึ้นมามันก็จะได้รู้เองละค่ะว่า ใครคิดดีกับคุณใครคิดไม่ดีกับคุณนั่นเองนะยังไงก็สู้ๆขอให้เป็นกำลังใจให้เพราะคุณก็โอเคนะคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะขอให้คุณนะศรัทธาต่อเขานะคะแล้วเขาอ่ะจะช่วยดูแลคุณเองนะคะ ต่อไปค่ะวันสุดท้ายแล้ววันเสาร์นะทีมวันเสาร์จะเกิดขึ้นอะไรบ้างกับสัปดาห์นี้ของคุณนะทีมวันเสาร์อุ้ยมีโชคอีกแล้วนะวันเสาร์ดีกันทุกๆคนเลยนะคะวันเสาร์มีโชคเช่นกันนะเป็นโชคเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะก็คือว่า ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะคืองานที่คุณเสนอไปนะคะหรือของที่คุณหวังอยู่ตอนนี้นะคะหรือโชคที่คุณต้องการนะเอาเป็นว่าคุณประสบความสำเร็จแน่นอนเลย ให้ของความสำเร็จมันเกิดขึ้นนะคะหรือว่าเรื่องงานเรื่องเรียนนะคะเรื่องงานที่คุณกำลังย้ายหรือว่ารอคำตอบนะคะหรืองานที่สมัครอยู่นะคะรอคำตอบรอสัมภาษณ์หรือเรื่องเรียนก็เช่นกันนะคะ นะได้นะคะได้แน่นอนนะโอเคแต่มีแค่เรื่องเดียวที่ควรจะมาระมัดระวังสองเรื่องดีกว่า ควรระมัดระวังเลยก็คือหนึ่งนะ ฉันชู้สาวนะคะถ้าคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะแต่กลายเป็นว่าเสน่ห์ของคุณอ่ะมันกลายเป็นว่าแฟนคุณจะเข้ามาหึงนะคะสำหรับคนมีคู่นะแฟนคุณจะเข้ามาหึงมาหวงเป็นพิเศษนะคะในสัปดาห์นี้นะไม่ว่าจะไปไหนไปทำอะไรนะคะเหมือนมีคนติดตามคอยจ้องมองคอยเช็คสถานะชีวิตคุณตลอดเวลานะคะแต่ก็ถือว่ามัน อย่าเพิ่งไปโกรธแฟนคุณแฟนเลยนะถือว่าเขาเป็นห่วงเขารักนะเขาถึงทำเนาะแต่สำหรับคนที่ยังไม่มีนะคะมีคนเข้ามาแน่นอนนะแต่ คุณต้องเลือกนะเพราะว่ามีสิ่งให้คุณต้องเลือกนะคะทั้งคือมันมีมากมายเลยทั้งคนดีและคนไม่ดีอ่ะอยู่ที่คุณไม่ได้ว่าคุณคบคนไม่ดีไม่ดีไม่ใช่นะแต่ว่ามันอยู่ที่คุณน่ะคุณจะเลือกคนแบบไหนระหว่างคนที่ดีและถูกคนที่ดีและถูกต้องกับคนที่ถูกใจคุณแล้วคนอื่นอาจจะไม่ชอบก็ได้นะก็ ให้คุณเลือกดีๆละกันแล้วมีอีกเรื่องนึงก็คืออาจจะมีเรื่องเอกสารสัญญาเข้ามานะคะการขึ้นลงขึ้นศาลหรือว่าเรื่องผลประโยชน์นะคุณดูดีๆนะคะอ่านดีๆให้ถี่ถ้วนนะคะอาจจะแบบมีเรื่องแบบโดนเอารัดเอาเปรียบก็ได้นะคุณนะระวังดีๆนะคะคือขอให้อ่านเยอะๆนะคะเอกสารไม่ใช่ว่าเซ็นแก๊กเดียวแล้วจบนะไม่ใช่นะยังไงขอให้อ่านหน่อยเพราะไม่งั้นนะจะมีเรื่องที่แบบเหมือนจะผูกมัดคุณติดเข้าไปอีกนานเลยนะคะแต่ถ้าพูดในเรื่องของการงานคนที่รองานอยู่จังหวะงานอยู่นะถือว่าเป็นช่วงดีนะคะเป็นช่วงที่ดีมากๆเพราะคุณจะได้รับการเซ็นสัญญานะคะข้อผูกมัดนั่นเนาะอ่ะแล้วสำหรับคนที่เรียนเหมือนกันน้องๆที่กำลังจะเรียนต่อสอบเรียนต่อหรืออะไรนะคะเป็นช่วงที่โอเคนะคุณจะได้รับนะคะผลนะได้รับผลดีนะไพ่หนึ่งคทาขึ้นมานะคะหมายถึงความเติบโตเจริญก้าวหน้านะคะนั่นคือสิ่งดีๆที่กำลังรอคุณอยู่นั่นเองนะคะคุณวันเสาร์นะคะขอให้โชคดีนะคะทั้งเรื่องโชคลาภเรื่องการงานที่คุณรออยู่นะคะแล้วก็เรื่องงานแต่ขออย่างเดียวเรื่องเดียวนะให้เรามาระวังนะเรื่องเอกสารสัญญานะคะอ่านให้ทีถ้วนก่อนนะอย่าเพิ่งเซ็นอะไรง่ายๆไม่ใช่เห็นมันโอ้ยยาวไปไม่อ่านแล้วเซ็นอย่างเดียวไม่เอานะคุณขออ่านหน่อยนะคะดูหน้าขอแนะนำแล้วก็เตือนไว้นิดหน่อยละกันเนาะแต่ยังไงคุณก็ผ่านไปได้ขอใช้สติค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ การทำนายทายทักของเรื่องราวของคนทั้ง7วันนะอัปเดตดวงกับลูน่านะคะยังไงก็หมดคลิปนี้แล้วลูน่าก็ขอขอบคุณนะคะชาวเพจลูน่าทาโร่ทุกคนนะที่คอยติดตามลูน่านะคะแล้วก็ชาวช่อง YouTube ด้วยนะคะ channel ของลูน่าทาโร่นะคะที่คอยมากดถูกใจนะคะกด Subscribe ให้ลูน่าด้วยนะแล้วก็ มีการคอมเมนต์ด้านล่างถ้าใครอยากจะข้อเสนอแนะอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างนะคะหรือว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงก็ เขียนได้นะคะหรือจะมา inbox คุยกับลูน่าก็ได้นะคะที่เพจ Facebook นะคะดูดวงกับลูน่าทาโร่ค่ะพิมพ์ไทยได้เลยนะคะยังไงวันนี้ลูน่าไปก่อนแล้วนะคะขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ติดตามคลิปลูน่าด้วยค่ะยังไงขอให้เจอกันแล้วก็ มีสติในการใช้ชีวิตแล้วก็โชคดีนะคะยังไงก็ลูน่าไปแล้วค่ะขอให้เจอแต่สิ่งดีๆกับชีวิตในสัปดาห์นี้ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย